กลับมาที่ขยายข่าวครับคุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ 16 กันยายนนะครับก็ชัดเจนแล้วว่าหลังวันที่ 15 กันยายนซึ่งเป็นวันที่สิ้นสุดสัมปทานนะครับของคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ซิมไม่ดับนะครับเนื่องจากมาตรการคุ้มครองผู้บริโภคชั่วคราวที่ทางกสทช.นั้นออกไว้นะครับแต่หน้าที่ของผู้ที่ใช้บริการประชาชนจะต้องทำตัวอย่างไรหลังจากนี้ไปมีเวลา 1 ปีนะครับในการเตรียมตัววันนี้จะมาพูดคุยกับที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับอาจารย์รุจิระบุญนาคครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สบายใจไปนะฮะวันนี้ซิมไม่ดับ <laughs> ยังใช้กันต่อนะอาจารย์ครับผู้ใช้บริการที่ยังคงอยู่ในคลื่น
ครับ
1,800 เมกะเฮิรตซ์ครับอาจารย์ครับจากนี้ไปต้องมีหน้าที่อะไรยังไงครับ
ผมคิดว่าจะต้องมีหน้าที่อยู่3ประการนะครับ
ครับ
คือ1เนี่ย จะต้องรับรู้นะฮะ 2เนี่ยต้องติดตาม
ฮะ ครับ
แล้วก็3จะต้องตัดสินใจครับ รับรู้นี่คือหมายความว่าจะต้องรับรู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในคลื่นความถี่ย่านที่มีปัญหานี้หรือเปล่า
ฮะ
คือ 1,800 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็
ครับ ฮะ
จะต้องติดตามดูว่า มันจะต้องมีผลอย่างไร แล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่ย้ายเนี่ยมันมีอายุใช้งานได้อีกประมาณปีหนึ่งนะฮะตามมาตรการให้ความคุ้มครอง
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัดสินใจว่า ยังจะอยู่ต่อไปอีกหรือเปล่า หรือว่าจะย้ายไปค่ายไหน
ฮะ
หรือว่าจะค่ายเดิมแต่ว่าในเครือข่ายเดียวกัน แต่คนละย่านความถี่หรืออะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องพิจารณาดูครับ
ฮะ ครับนั่นคือสิ่งที่ผู้ใช้บริการจะต้องทราบก่อน
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าจะต้องมีการทำประชาสัมพันธ์ จากผู้ให้บริการอย่างเต็มที่ใช่ไหมฮะหลังจากนี้ไปอาจารย์
ใช่ครับ ก็ต้อง ทำประชาสัมพันธ์ในความเห็นผมนี่ก็ต้องทำให้กว้างขวางและทั่วถึงด้วยนะครับ
ยังไงฮะอาจารย์
คือ ทั้งประชาสัมพันธ์ในทางส่วนกว้างนะครับ ในทางผ่านสื่อมวลชนต่างๆ แล้วก็ต้องมีการสื่อสารโดยตรงกับผู้ที่ใช้บริการด้วยนะฮะ อาจจะ
ครับ
ใช้ไป แบบส่ง SMS ไปถึงตัวต่อตัวนะครับ แต่ก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเท่าที่ติดตามดูเนี่ยผู้ใช้บริการบางรายเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่ เพราะว่าคลื่นความถี่ย่าน 1,800 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นบุคคลทั่วไปนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ในหลายๆลักษณะ และมักจะใช้ในเรื่องของเสียงนะฮะ โทรเข้าโทรออก เพราะฉะนั้นในเรื่องของ SMS นี่เท่าที่ติดตามดูเนี่ยก็หลายคนจะไม่ได้เปิดเลย
อย่างคุณแม่ผมเป็นต้นนะฮะอาจารย์ <laughs> คุณแม่แทบไม่ได้อ่าน SMS เลย
คุณแม่อาจจะไม่มีเวลาอ่านนะครับ
ไม่คุณแม่ไม่ถนัดคุณแม่เน้นโทรออกรับสายเข้าเท่านั้น
อ๋อ ถือว่าคุณแม่เป็นตัวแทนของคนส่วนใหญ่ของประเทศนะฮะ
ก็คือพอมันไม่อ่านเสร็จปุ๊บทำไงอาจารย์เพราะว่าทางค่ายผู้ให้บริการก็คงจะต้องส่ง SMS กันไปถูกต้องไหมฮะเป็นการแจ้ง
คือผมคิดว่ายังต้องทำอย่างอื่นอีกนะครับ นอกเหนือจากนี้ให้เห็นว่าได้มีความพยายามมากกว่านี้ เช่นโทรไปหาผู้ใช้บริการแต่ละรายด้วย
ฮะ
เตือนให้เขาทราบนะครับว่า มันมีปัญหาอย่างนี้แหละแล้วก็มีมาตรการอีก1ปีเนี่ยไม่ใช่จะทำอย่างไรจะตัดสินใจย้ายไปค่ายอื่นไหมหรือจะยังอยู่ในค่ายเดิมแต่ขึ้นความถี่ย่านอื่นนะครับหรือยังยืนยันจะอยู่ ความถี่เดิมอยู่ต่อไปนะฮะรอให้มีผู้ ประมูลได้ผู้ให้บริการรายใหม่แล้วก็ให้ผู้ให้บริการรายใหม่เขารับไปเป็นลูกค้าอันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับก็สุดแล้วแต่ครับ
ฮะ ถ้าลูกค้าที่บอกว่าไม่ย้าย
ครับ
สามารถทำได้ใช่ไหมฮะไม่ย้ายอาจารย์
ก็ทำได้ครับคือในประเด็นนี้ตอนแรกเนี่ยกสทช.ซึ่งเป็นองค์กรของรัฐที่กำกับดูแลในเรื่องนี้นะฮะก็ยังไม่มีความชัดเจน ว่าถ้า มีผู้ประมูลรายใหม่แล้วนี่จะทำอย่างไรนะฮะแต่ว่าจากเวทีของการเสวนานะครับนับถอยหลังคลื่น
ครับ
1,800 เมกะเฮิรตซ์เนี่ย ที่ผมก็ร่วมเป็นวิทยากรอยู่ด้วยนะฮะผมก็แสดงความคิดเห็นว่ากสทช.เนี่ยน่าจะให้ความสำคัญกับผู้ใช้บริการ ในคลื่นความถี่ย่านนี้นะฮะซึ่งเน้นในเรื่องของการใช้เสียงโทรเข้าโทรออกเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าที่จะกำหนดมาตรการในการ เข้าร่วมประมูลนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมประมูลรายใหม่ว่า ก็อาจจะจัดคลื่นความถี่แถบบางส่วนเนี่ยให้
ฮะ
ผู้ใช้บริการที่ยังคงใช้คลื่นความถี่นี้โดยโทรเข้าโทรออกโดยเน้นเสียงเนี่ยก็ยังให้ใช้ต่อไปได้เนี่ยซึ่งท่านกสทช.คือดร.สุทธิพลทวีชัยการก็ยอมรับว่าเป็นข้อเสนอที่ดีแล้วอาจจะนำไปพิจารณาเพื่อที่จะกำหนดเป็นมาตรการ
ครับ
นะครับหรือว่าเงื่อนไขในการ ประมูล ในคราวต่อไปนะฮะซึ่งก็คงจะต้องศึกษากันต่อไปนะฮะ
เพราะผู้ใช้บริการคือเน้นใช้ 2G ถูกต้องไหมฮะอาจารย์ถ้าสมมุติเกิดเขา
คือจริงๆแล้วคือ ใช่ครับ
ย้ายไปอยู่คลื่นอื่นที่มันแน่นอนฮะก็มีคลื่น 2G ที่เหลืออยู่ใช่ไหมฮะแต่ก็จะมีคลื่น3เป็นที่เป็น
ใช่ครับ
3G แล้ว
ถูกต้องครับ
นั่นหมายความว่าเขาจะต้องไปซื้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเครื่องใหม่อะไรเงี้ยเพื่อมาใช้อย่างนี้แหละฮะ
ครับคือ หมายความว่าในคลื่นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์นะครับอยากจะเรียนให้ข้อมูลเพิ่มเติมคืออย่างนี้ครับว่าในทางสากลเนี่ยในทางโทรคมนาคมระบบสากลเนี่ยถือว่าคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยเป็นคลื่นที่เหมาะสมสำหรับทำ 4G หรือที่เรียกว่า LTE Long Term Evolution นะซึ่งเน้นการสื่อสารทางด้าน
ครับ
Data คือข้อมูล
ฮะ
ค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอย่างเวลากสทช.จัดประมูลเนี่ยก็ไม่ได้กำหนดหรอกครับว่าผู้ที่ประมูลได้จะเอาไปทำอะไรนะครับจะใช้ความถี่ย่านนี้จะไปทำในลักษณะไหนแต่ว่ามันเป็นที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะในเมื่อมันเหมาะสำหรับ
ครับ
ทำ 4G เนี่ยคนที่ประมูลได้ก็มักจะเน้นทำ 4G ผมก็ได้เสนอความคิดเห็นไปว่าก็ไม่ควรจะทอดทิ้งผู้ที่ใช้บริการซึ่งเน้นในเรื่องของเสียงเป็นหลักอยู่ด้วย
ครับ
ก็ถึงเป็นที่มาว่าทางกสทช.ดร.สุทธิพลทวีชัยการก็เลยยอมรับออกมาว่าก็น่าจะมีการกำหนดเป็นเงื่อนไขว่าอย่างไรซะผู้ที่ประมูลได้อาจจะกำหนดว่า ให้ใช้คลื่นบางส่วนเนี่ยสำหรับรองรับ 2G อยู่ด้วยนะครับ
ฮะ
ก็จะต้องเป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันต่อไป
อันนั้นสำหรับรายใหม่
ใช่ครับรายใหม่
ที่เข้ามาชนะการประมูลถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นรายเดิมณตอนนี้นะฮะอาจารย์เราจะมีทางเลือกไงคือตอนนี้อาจจะมีกลุ่มที่ใช้คลื่น
ถ้าเป็น
2G อยู่นะฮะจำนวนหนึ่ง
ครับ
นะฮะเราทำการประชาสัมพันธ์ว่าคุณต้องย้ายออกคุณต้องย้ายออกคุณต้องย้ายออกแต่เขาก็ต้องมาตั้งคำถามว่าอ้าวเราจะให้ผมย้ายไปอยู่ตรงไหน <laughs> คือผมอาจจะอยากจะอยู่บริษัทเนี้ย แต่บริษัทนี้อาจจะยังไม่มี 2G แล้ว ถูกต้องไหมฮะเขาต้องทำยังไงนะฮะ
ก็ผมถึงบอกว่าภาระหน้าที่เขาก็คือต้อง รับรู้นะฮะติดตามแล้วก็ต้องตัดสินใจนะครับคือรับรู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็ต้องติดตามแล้วว่า
อืม อืม
ถ้ายังติดใจกับผู้ให้บริการเดิมอยู่เนี่ยผู้ให้บริการเดิมเนี่ยเขาจะจัดการอย่างไรต่อไปเนี่ยเราต้องติดตามข่าวนะครับแล้วดูว่ามัน
ฮะ
มีแผนการและมันเหมาะสมกับการใช้งานของเราหรือไม่นะครับและเราควรจะย้าย
ครับ
ไปคลื่นอื่น คลื่นความถี่อื่นไหมหรือว่าผู้ให้บริการรายอื่นไหมหรือว่ายังเป็นผู้ให้บริการรายเดิมแต่เป็นในย่านความถี่อื่น อันนี้ก็ต้องตัดสินใจแล้วครับหรือว่าเรายังจะทนอยู่ต่อไปรอให้มีผู้ที่ประมูลใหม่ได้มานะครับซึ่งอาจจะเป็นผู้ให้บริการรายเดิมก็ได้หรืออาจจะเป็นผู้ให้บริการรายใหม่หรืออาจจะเป็นหน้าใหม่เลยนะฮะและให้เขามารับเข้ามาเป็นลูกค้าก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งก็สุดแล้วแต่เราต้องชั่งใจนะฮะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าต้องติดตามต้องตัดสินใจด้วย
ครับ ฮะ ฮะ ถ้าไม่ย้ายออก
ครับ
นะอาจารย์พอช่วงระยะเวลาเยียวยาเนี่ย1 ปีมันสิ้นสุดลงปั๊บ เขาจะเกิดขึ้นนะซิมของเขาจะดับเลยป่ะฮะหรือยังไงครับ
คือผมยังมองดูว่าภายใน1 ปีเนี่ยนะครับมันเป็นระยะเวลาที่นานพอที่ว่าจะมีการจัดประมูลแล้วก็มีการส่งมอบให้กับผู้ให้บริการรายใหม่
อืม
ถ้าหากว่า ผู้ให้บริการรายใหม่เนี่ยเขาจัดการให้ได้ทันนะฮะก็น่าจะมีการส่งมอบได้ทันแต่ถ้าหากว่ามันจัดการ ส่งมอบงานไม่ทันหรือว่าผู้ให้บริการรายใหม่เนี่ยวางระบบไม่ทันมันอาจจะเป็นไปได้นะฮะในผมคิดเอาเองนะครับ
ครับ
ว่าเป็นไปได้ประเมินเองว่าอาจจะมีการต่ออายุ มาตรการให้ความคุ้มครองออกมาอีกสักระยะหนึ่ง ก็อาจจะเป็นไปได้
คือตอนนี้มันเป็นไปได้ทุกอย่าง
เป็นไปได้ทุกอย่างครับมันเป็นเรื่องของอนาคตครับต้องดูตามความเป็นจริง
ต้องติดตามกัน
ต้องติดตามกันใกล้ชิดครับ
ต่อ มันจะเป็นประเด็นอีกอันนึงหรือเปล่าฮะอาจารย์สมมติ <laughs> นี่ขนาดทุกวันนี้นะฮะก็ต้องบอกนะคุณผู้ชมเขายังมีการวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
ว่าทางกสทช.ไม่มีอำนาจในการออกประกาศเยียวยาฉบับนี้ด้วยซ้ำ
มันเป็นเรื่องของความเห็นนะครับ
แล้วคราวนี้ถ้าสมมุติเกิดจะต้องมีการต่อที่อาจารย์บอกถ้าเกิดนะฮะไม่ได้บอกว่าจะมีถ้าเกิดต้องมีการต่อเนี่ยโอ้โหมันไม่กลายเป็นเรื่องใหญ่นะอาจารย์
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่กสทช.ก็ต้องหาทางออกนะครับคือประการแรกเนี่ยผมคิดว่า ก็ควรพยายามจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้น
อืม
คือตอนนี้ก็ต่ออายุเวลาออกมาแล้วนะฮะแต่ว่าไม่ได้เป็นการต่ออายุใบอนุญาตนะฮะผมมองว่าเป็นมาตรการชั่วคราว
อืม
ให้ความคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยก็คือ มันมีขยายระยะเวลาออกมา1ปีก็
ครับ
มันน่าจะนานพอที่จะจัดการทุกอย่างได้ทัน
ครับ
นะครับ
ผมทำประเด็นนี้มาค่อนข้าง เป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับก็พอที่จะทราบว่า ในการประมูลคลื่น 1,800 ทางกสทช.บอกว่าดีที่สุดคือจะต้องเป็นคลื่นที่ไม่มีใครอยู่
ครับ
หมายถึงว่าไม่มีลูกค้าอยู่บนคลื่นเลย และเนี่ยคำถามของผมต่อไปก็คือว่าถ้าเกิดยังมีลูกค้าที่ยังค้างคาอยู่ในนี้เป็นจำนวน อาจจะ ล้านเลขหมายหรือ2ล้านเลขหมายอย่างนี้มันจะสามารถทำการประมูลได้หรือเปล่าครับในมุมมองของอาจารย์
คือถ้าในความเห็นส่วนตัวของผมนะฮะผมยังมีความเห็นว่าการจัดประมูลเนี่ย มันไม่จำเป็นว่าจะต้องทำให้เป็นคลื่นว่างเปล่าแล้วก็จัดประมูลนะครับ
ฮะ
มันสามารถที่จะจัดประมูลก่อนได้เพราะกฎหมายก็ไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องเป็นคลื่นว่างเปล่าถึงจะประมูลได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นบทเรียนเหมือนกันคือครั้งนี้แหละมันต้องยอมรับความจริงแล้วครับว่า
อืม
เวลามันจำกัดแล้วล่ะ
ฮะ
ที่ผ่านมา ปล่อยเวลากันไปและไม่สามารถดำเนินการเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าติดงานหลายอย่างหรืออะไรก็เป็นเรื่องที่กสทช.ต้องอธิบายต้องชี้แจงว่าทำไมถึงทำไม่ทันแต่ที่แน่ๆคือมันไม่ทันแล้วเนี่ยนะครับมันก็เลยถึงมีมาตรการนี้ออกมา
ครับ
มันก็คือเป็นการแก้ปัญหาที่ เฉพาะหน้านะครับซึ่งถ้าหากว่า ในกรณีที่คลื่นอื่นๆที่จะหมดอายุต่อไปในปี 2558 กับ 2561 เนี่ย
อาจารย์มองว่าไง ครับ
อาจจะมีการดำเนินการต่างๆให้มันทันนะครับซึ่งในความเห็นผมเนี่ยก็เป็นไปได้ฮะอาจจะมีการประมูลก่อนที่จะหมด เวลานะครับหมดอายุเวลาสัมปทานแล้วก็มีการส่งมอบกันต่อโดยที่ว่า ไม่ให้มีการติดขัดก็เป็นไปได้
อาจารย์มองว่าครั้งนี้มันเหมือนเป็นครั้งแรก
ครับ
เลยอาจจะต้องเป็นกรณีศึกษาไปสำหรับครั้งต่อๆไปอย่างนี้เหรอฮะอาจารย์
ก็มันเป็นครั้งแรกที่มีกรณีที่ว่า เป็นคลื่นที่สัมปทานแต่เดิมเป็นระบบสัมปทานนะครับแล้วก็มีผู้ใช้บริการอยู่โดยเฉพาะคลื่น
อืม
1,800 เมกะเฮิรตซ์มีคนใช้บริการอยู่ประมาณ 18 ล้าน หมายเลขนะครับก็คิดเป็นจำนวนของผู้ใช้บริการทั้งหมดก็ประมาณ
ฮะ
22%
ครับ
นะครับมันจะเป็นครั้งแรกที่ว่า หมดอายุสัมปทานในขณะที่ยังมีผู้ใช้บริการอยู่แล้วก็จะจัดประมูลต่อไปจะทำกันอย่างไรมีการส่งผ่านเปลี่ยนผ่านมือโดยไม่ให้เกิดการติดขัด อาจจะมีผู้ที่ชมนะครับสงสัยว่าแล้วที่ผ่านมาทำไมมีการประมูลคลื่น
ฮะ
2,100 เมกะเฮิรตซ์สำหรับ 3G ไม่มีปัญหาก็คือว่าคลื่น
3G เงี้ยทำได้ ฮะ
ในย่าน 2,100 เมกะเฮิรตซ์นะครับที่สำหรับใช้ 3G มันเป็นคลื่นว่างเปล่าครับมันเลยไม่มีปัญหานะครับถ้าเทียบไปก็เหมือนอย่างมีอาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นห้องว่างเปล่าๆเนี่ยไม่มีคนอยู่ถ้าหากว่าจะมีการจัดประมูลหรือหาผู้เช่าใหม่เนี่ยมันหรือหาผู้ให้บริการใหม่มันคงไม่ยุ่งยากอะไร
ครับ อืม อืม
แต่ถ้าเป็นอาคารพาณิชย์ที่มีคนอยู่เต็มอยู่แล้วเนี่ยครับแล้วมันจะหมดเวลาจะมี
ครับ
คนที่มาประมูลแล้วมาเป็นผู้ให้บริการนะครับแล้วมีผู้เช่าอยู่ปัจจุบันจะทำยังไงก็ต้องให้เวลาเขาพอสมควรนะครับว่าคนที่
ครับ
เช่าอยู่ประกอบธุรกิจปัจจุบันเนี่ยเขาจะได้ตัดสินใจว่าเขาควรจะย้ายไปหาที่ ทำธุรกิจใหม่ไหมหรือจะอยู่ต่อไปแม้ว่าจะมีคนที่มาให้บริการรายใหม่นะฮะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ต้องพิจารณาดูแล้วจะตัดสินใจได้ต้องให้เวลาครับ
ได้ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับสักครู่เดียวครับ